สวัสดีครับ นี่ก็ลูกพี่ยังไม่เสด็จนะครับ เก้าโมงกว่า รอลูกพี่เสด็จ วันนี้จะต่อปากกับบักแดนพอ นี่แหละผมถึงอยากให้ลูกชายมาช่วยงานครับ บางทีก็ ไปคาดหวังอะไร มากมายก็ไม่ได้ครับ เราก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเอง นี่คือสัจธรรมและความจริงครับ ผมบอกแล้วว่ายากครับ แต่มาทำให้คนอื่นมาทำให้เรารวย มันก็ยากครับ เนี่ยก็ประกอบกับบักแดนนะ อะไรแม่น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  มันยากตรงที่ว่าเราต้องถ่ายคลิปด้วยนี่แหละ ก็ที่บอกถึงเราไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ลงก่อนลงก่อน ลง เอก เอก เอกเดี๋ยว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 เอาลงอีก ลงอีก เงี้ยหูนี่วะ เอาลง เอาลงเห็นหูนี่ป่ะนี่ นางมา อีกลงอีกลงอีก เอามา เลี้ยวขวามึง ไอ้พูด ลงอีกลงอีก อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เข้าก่อนกลับก่อน ต้องเอาแผ่นข้างนี่ออกก่อนครับ นี่ ว่าที่ นั่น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 จับดีๆก่อน เดี๋ยวมันสิหายมันยากอีกว่าที่น นรกศน <laughs> ใส่ถุงไว้ ว่าที่นร มันเป็นนายร้อยเลยนักเรียนกศนปหกเพราะว่าจะไม่จบปหกไม่มาเด่น ค่าตะลวง บุด ลุงลุงก็ทำหูดีครับนี่ลุงจะทำหูเกาะ ลูกเพชรออกเลย นั่น นักบ่ มันก็ให้มันแตก รอยพับนี่มันแตกนี่ผมก็เชื่อมมาแล้วแตกฝั่งนู้นก็แตก นี่ก็ถ้าไม่มีลูกพี่มาช่วยแล้วก็นี่ถ้ามีลูกช่วยก็ทำสองคนก็ได้ ถ้ามีคนขับ แล้วก็ไปสองคนก็ได้ ว่าอย่าไปคาดหวังกับแรงงานคนอื่น <laughs> นี่ เสือบอลซาวด้วยนี่ รับเครื่องเสียง ทั่วราชอาณาจักรเวทีหมอลำครับ ในพ่อนักร้องสาวน่ะเมียนเบิดเด้เจ้าของวงนี่ นี่หูมาเกาะ
ตัวนี้เนาะ
อืม ลุงพลออกแบบไว้ดีๆครับเนาะทำเป็นหู เอ้าบรรเลง อืม ก็ไม่มาเราทำเองก็ได้
โอ้
ตอนนี้ชุดหน้าแปลนเนี่ยลุงพลทำให้หมดนะครับ แล้วออกแบบได้ดีครับ นั่นนั่นนั่นมาได้ งานมาก่อนไม่ต้องเลี้ยว งานมาก่อน เฮ้ยมันเลี้ยว เลี้ยวขวาไปพุ่น หักซ้ายไป เลี้ยวไปพุ่น เฮ้ย ก็เบิ้งเบิ้งสมบัติเลยนี่ ถอยออกมา ขุดมุนมันเหรอ ถอยออกไปไหม แล้วก็ต้องเล็งให้ตรงนะครับ มันมี <laughs> เซนเตอร์แล้วก็มีรูของมันบังคับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เอาลงลงลง มา นั่นนั่นนั่น พอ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  บ่ได้ลงลง พอดับดับ เรียบร้อย ถอย ถอยไป ฮอนแดด เหลือประกอบน็อตปากแล้วก็ทำตู้ใหม่ประกอบตู้ใหม่ ตู้มันคนละแบบครับ ตีข้าวกับตีข้าวโพด อ้าว ดาววารุณีครับ